สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคนนะจ้ามีมากินข้าวอยู่เฮืออ้นอีกแล้วพี่น้องตำมะหุ่ง กับปิ้ง ตับไตพี่น้องใส่น้ำเงาะแล้วก็ไข่นึ่งพี่น้องมามา
ปลูกขากล้อง
อืม
ได้แล้ว
โอเค
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
วันนี้พ่อลูก
ปิดหน้ามาทั้งพี่
สบายดีพี่น้อง
ปิดหน้าทั้งพี่
อืม
เออ
สบายดีหลังกล่องแล้วพี่น้องเด้อ อืม
ส้มตำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกินตลอด
น้องออโต้ อืม ป้าแต่แสบแท้
เอา
อืม มาติดตามต่อกัน
อ้นน้อยได้ซื้อมาสู่กินนี่พี่น้องเอ้ย อืม
สบายดีพี่น้อง
กินเพื่อวันนี้เขาหอนๆยกเอา
ใส่ไฟแล้ว มากินส้มตำเป็นมัน เย็นๆมาก เป็นปวดต้นปวดโตเป็นยังไงวะ อืมมีปวดติดความหรอก โอเค
อืม มันไม่ต้มบอก
ว่าบ่ไหวหรอก กินเยอะ
อืมมันสิเบ็ด
หมักเนาะ
โอ้ยหมักดีใจเลย เบิดมือเดี๋ยวตัวหนึ่งก็ดีใจนะ
อืม
เดี๋ยวข้าวก็ติดแต่ข้าวดีโอ้ย ซื้อบ่นี่ก็ต่ำไหน
ทำเอง
ขนาดบ่ต่ำ
ข่อย แปลกดิบเลย เงิน เงินเจ้าบ่
อ่ะ
เดี๋ยว
อืม
เอามึงเครื่องเสียง สุดท้ายแล้วมีจุ่มหาพัน
นะ
เครื่องเสียงไป
ใครล่ะ ใครแล้ว
โอ้ย ไม่ได้สิเอา โอ้ทำเดียว
จะได้เนาะ
จับมาบอล
จับไปรถ จับไปรถ
อืม
จับไปแทะรถ
เบิดว่าปลาเบิด
ห้ากระเบิดนี่เอาไปไทย
บ่ได้
หมดแล้ว
เบิดว่าปลาดุกอ่ะเอาอีกว่า
บ่
หือ
เดี๋ยวก่อนเอาไปใส่ไก่เนาะ
อืม
เออเอากาหน่อย เดี๋ยวลูก
เออค่อยมาคือมาโซ่
ทิ้งได้สับประชาแล้วไอ้น่ะ
เอาไปกินจ้ะ เขากินจะข่อยนี่กิน ไอ้ขิง
ไอ้มอนนี่เป็นแบบ
ไม่หอม
อ๋อมันมาอีกแล้ว
อิ่มแล้วก็ยาแล้วค่อย
มันยุ่งมาลูกในแข้งค่ะ
อย่างแรก
โอ้ย
มัน
เร็วแรงเลย ทำเพลงอะไรนี่กัน อืม
อ่อนๆเลยอะ อ่อนๆแล้ว อ่ะสบายดีพี่น้องเด้อ เดี๋ยวต้องพี่คอย <laughs>
มีแนวอ้างอะเนาะ
มาผมเนี่ยผมยาว
ยุง
เป็นแบบอ้น
อืม เหลือวะ
แค่แต่ลูกกินยังก็กินน้ำแหม่มัด
เข้าเพลแรงตำหงจ้ะ
อืมไปไหน นอน
บ่ค่อยเห็นลุงได้มาเฮือนค่ะ
มากินแกะแล้วกินแกะ
อืม
มันบอกมาเห็นเลย ออกมาก็บังคับออกมา
เดี๋ยวก็ว่า อยากไปเรื่องเด็ก
ไม่
มานั่งเมื่อไหร่บ่
อืมเคยคือแตกไปเลยละ
อ่าไปแต่เช้าบ่
ลูกเจ้า
ไม่ได้
เมื่อใดบอกบ่ได้ฮู้แล้วบ่ได้เขียนวันที่ไว้เมื่อใด
คือบอกแกะออกมาเป็นแผ่นเลย
แกมันก็ไล่เดี๋ยวบัดนี้ แกก็ต้องเปลี่ยนเลย
คอยพันหมักแต่จำเป็นเป็นบัวได้ดอกคอยแกะออกเลย จังหวะมันเป็นเรื่องราย
อู้อู้มึง
อืมอืมอืม
แกออกก็ต้องเปลี่ยนอันใหม่ใส่เลยเนาะ จอมก็ได้เหรอ
จับจับไปลองแล้ว
ถูกกันอยู่ในหันอะไรเพื่อย่างไปใหม่
เปิดละ
เพราะว่า เอาไปใส่เบิด บ่ทันย่างไปเบิดแล้วว่าท่าน
อันนี้ไก่นี่ก็เศร้าหาพันบ่ ร้อย
ไม่ละเช้า
แล้ว
เศร้าพันบ่
เบิดอะไรเดี๋ยวห้องร้านนี้
เอาไปทางใดเบิดคือสิเบิด
อ้าวสบายดีเนาะ
หาจังหวัด
สบายดีเนาะ
ซื้อน้ำแม่น้อยเมื่อวานนี้ เบิด ไปเสี่ยงใส่แล้วแก
คุณตามนี้
เอาแล้วเสี่ยงไว้
อ่อนครับได้ผักบงนะวางอ่อน เป็นบอกกีมันรู้
เออหูแล้ว
มาป้ากินข้าวมา
มามาส้มต
ตำหูแล้ว
ตำหูอีกแล้ว
ำมาตั้งทีแล้วก่อน
เอาเลย สบายดีเด้อพี่น้องมาจะไปหลินเพื่อนไปเนาะ
มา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 
มากระทิ้งก็อ่อนอ่อน ผักบงอ่อน เออ อ่อน
เป็นกระโดดตำหู
เขาเอาหนวดมันมากินหรอแต่
กินหยัง
ยอดมันคงเขาไปลวกกิน
เขากินอยู่นะ เขมร
มันบ่คมบ่
บอกกินได้ดอกหูเขาไปสุกเป็นยังไงได้
ยอดมันเหรอ
ยอดมันก็กินได้นะตัว
กูได้จะกินเบิ่งบ่ บอนหวานกินกับตำมะฮงได้
ไอ้บอลหวาน แม่นบ่
แม่น
ทูดหรือบอล
บอน
อย่าเห็นลูกเนี่ย
เอามาแต่เรื่องมันอ้วนเด็ก
มาใส่หมด
อืมนี่
เอา
เดี๋ยวอ้วนกูไม่กินเลย
กิน
ฮะ
กิน
ว่า โอ้ยดังทำ มันกินมันบอกเลย บอลเนาะ กินได้ใจดิ เนาะ
อันนั้นครัวไทยบ่ บักเกียวเลย อันนี้บักเกียว
มากี่รอบลูกมา ไว้เรียกอุ้มแบบนี้
พิงเอ้ย
เรานอกแล้ว
มาเอาน้องนะเอาบอลนะเอา เอาโต้นะ
มันกินน้ำกัน
แม่มันกินข้าวเนี่ย
อืม
กินน้ำกัน
เนี่ยตำมันเป็นยัง แล้วพอตำแล้วจมแล้ว
ให้กินน้ำก่อน กินแล้วลูก
เกิด
เนาะ เงียบรับหนีแบบเนาะ
มา
นี่หรือว่าบอล เหลือง่ายว่ะ
ค่อยตำใบเผ็ดมันได้ แต่ตำพวกเผ็ดอีเลียร้อน
เอ๊ะ ลูกกินก่อน เอ้า
ทำมามาทำ แต่ต้องปวดก็เลยต้องกิน
มาเด้อบัดเลย
มันไม่อ่อนเจียว
อืม อิ่มเลย
เอาอุ้มน้องเขาไปฆ่าลิ้นอยู่ในถาก่อนไป แม่ไม่ต้องกินสบายยังบอกกังวล
มาเด้อพี่น้องเด้อบัดมันมันกินยากลูกของมัน ป้อนข้าวลูกก่อน
บ่ได้เผ็ด
มื้อน่ะเพชรเนาะ
ไม่กินได้
มื้อนะมื้อเขาตี
ไปตำหมกพริกไปแหลกๆปานใด
ตามกลงก็ยังสิได้
แซ่บเลย แซ่บจริงไหม
ใครอยากครับ พูดถึงเขามาหมด
ที่ดูเขาจะน้อยไปขึ้นต้นมากระทินอะไรเหยียบลงมาเลย พอดีกินมาอย่าง
อิ่มแล้วแล้วแรงแล้วบัด นางลุงถ้าเบิ่งเด้อดึกๆมีทาน้อยคือมีแน่
ในแก่ไรกับคิว
อ๋อ
คือมีดึก
กินเบิดบ่เนี่ย แล้วกินใส่เกลือเบิดบ่เนี่ย
ๆบ่ มันมีกระจกมันแล่นไปเอา
คือแกงเขียวหวานมากิน เตะดังอยู่
แกงเขียวหวาน
อืม
อืมเห็ดเอง
เฮ็ดเองก็นะผงแกงเขียวหวานก็มีเนาะ มะเขือ
ว่ามีมีมี
โอ
รส้แกงเขียวหวานแซ่บแม่พ่อแม่นา
แม่นบ่
แซ่บรสแกงเขียวหวาน
หอม เป็นน้ำจีนจะกินนี่ เป็นหน่อย สามสี่โมงเห็นหอมมาแกงเขียวหวานทุกมื้อเออ
โอ้ยเนาะมื้ออื่นนี่ขูดมะพร้าวให้ได้เด้อ เอาไปไปใส่
มันยังขนมบ่
ทีหนึ่งก้อยใส่มะอื้อ
จะซื้ออันขูดมาอยู่ว่าล่ะ
เอาผ้าเบี้ยขูดไว้เลยว่า
ที่สิบเจ็ดนี่ก็ห่อข้าวสากเลย มันจะแบบ
ห่อข้าวต้มวันจันทร์ใส่บาตรวันอังคาร
เออเออ นั่นน่ะ
ผักโรงเรียนเลยสะ นั่นน่ะ
อืม
กบคืนเมื่อได้มันตายเลยนะ มันบัดซื่อๆได้
อืม
อย่าง
แม่นเนาะ
เออกบยิงเอาในหันแหละมันไปหันท้องโตนั่น
ได้แล้วบ่
อืมแม่นความเล่าเลย
ได้อะไรยังตัวหนึ่งยังบ่เห็นตัวหนึ่ง
มันบัดเลย
มันบัดแต่คืนมันคือโต
มันนิ่งกันดิ
อืมมันคือมาทองโหลบ่หลาย
เลยได้เนี่ย ได้อีกตัวหนึ่ง
มันนิ่งเย็ดแข็งแรงใช่ปะ
อืม ตายยากมันคัดแบบเย็นเลยเนาะ
เพราะผู้สาวน้อมแล้วว่ามันบัดซื้อมันจะคืนเหมือนของเรา มันบ่ตาย
แล้วมาขายยัง
มาขายกาแฟดีเปียดีลอยเจ็บหัวขอหัวเข่า
เออได้ยินเสียงเพิ่นว่าบาบๆอยู่
ไป ไป
เนาะ
ลุงน้อม
เออ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็เสียลาไปก่อนพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
ฮะ อืม